ที่เรารออยู่ยังไม่ได้เหรอ
ไหน
ของใครของญาติพี่น้องอ่ะที่ว่าเป็นมะเร็งเลยน่ะ
ยัง ยังยังยัง
อ๋อเจ๊โอ้โหเจ๊แข็งแรง
นะ
แต่ล่าสุดนี่
พอพี่เล็กเขาจะเอาอ่ะ
ค่ามะเร็งขึ้นมาอีกบานเลย
เล็กจะเอาทีเดียวนี่
เออ
เจ๊แกแข็งแรงนะเว้ย
ผมบอกว่าฝาจะคืนให้นายเล็กหมดปัญญาขับแล้ว
เอองงงเงียนๆแล้ว จับพวงมาลัยก่อน เหยียบคันเร่งกับขาสั่นแล้ว
พอรู้พี่เล็กจะเอานั่นน่ะเสร็จเลย
แข็งแรงเลย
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 เป็นกำลังใจให้พี่น้อยเขาสู้สู้ มาอาทิตย์ที่แล้วก็มา ไหว้สุดจริงก็มา
เขาก็อยู่แค่แต่นั้นเนาะ
ฮะ
เขาอยู่แค่แต่
เขาอยู่นู่นเขาอยู่ สายสาม เฮ้ยไม่ใช่สายสามสายห้า
อ๋อแถวบ้านกูเลยพุทธมณฑลสาย5นะ
อืม
ตก น้ำจวก
นะสวัสดิการไม่แวะเข้าไปเนี่ยโป่งเนี่ยห้วยโป่งห้วยโป่ง
เนี่ย
น้อย
ห้วยโป่งใช่ป่ะ
ไม่ใช่ พูดถึงน้อยพูดถึงน้อย นั่น
ห้วยโป่งอยู่ตรงนู้นนี่หว่า
ส่งเลยไปแล้ว
ใกล้แล้ว
อยู่นู่นแม่ร้อยเปเปอร์
ใกล้แล้วใกล้แล้วจำได้แล้ว
โอ้คนละภาค
จำได้แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว
มันเป็นไรนั่นแหละ เดี๋ยวจะได้นอนแน่
กินเสร็จแล้วก็นอนไง
นอน เออ คุณประโยชน์
โอ้โหมานู่นกันละ
โอ้เรามี6 โมงอ่ะ
เย็นเลยผมอ่ะ
ตามบอก6 โมงอ่ะ
แต่ไม่แน่อาจจะมาเร็วก็ได้วัยรุ่นขับ
การรถแก๊สนะ
ฮะ
การรถแก๊ส
แก๊สหมด
จะมาอะไรเร็วขนาดนั้นจอดข้าวจอดเองอีก
เป็นเซลล์บวม เออ มันจะช้าเราต้องจอดกินข้าว
เขาได้แบบ จะมา พวก มีผ้าใบคลุมด้วย
ลูกสาวพอจำลองก็โทรมาหาพี่เล็ก กลัวพี่เล็กจะไม่มา
ไม่ควรจะหิวข้าวแล้วมานั่งบ่นหาอะไรกินไม่ได้
เหรอ
เรื่อง
อยากจะนั่งทานกับพี่เล็ก
จะหลอกกับร้านจะหลอกร้านข้างๆอ่ะ ยอด
รอพี่เล็กรอก่อนมั้ง
รอข้างๆอ่ะร้านข้าง
รอพี่เล็กบอกน้อง
เออ พี่เล็กอ่ะไม่ชวนหนูไปเที่ยวบ้านบ้างเลย
ๆโอ้ มาแล้ว
มาแล้วก็อยากมาอีกอ่ะ
ไม่อยากมาหรอกอยากไปที่อื่นมากกว่า ตอนนี้เขา
พี่เล็กก็ใจร้าย
จะโผล่แล้ววะ
ลงแล้ว
โอ้โห พี่เล็กก็ใจร้าย
สะพานแม่ตื่น สะพานแม่ตื่นสะพานแม่ตื่นสะพานแรก เออมาจากน้ำตกสะพานแรกเลย7 คน ฮะ ทางด้านนู้นไม่รู้ว่าแต่มาเรียกมาเจ็ดคน2 คัน มากับน้าสมคิดเขา จ้าทางนู้นเขาป่านนี้กินข้าวอยู่แถวศพเมยมั้ง ไม่รู้มันต่างคนต่างมาไง ว่า เออ อะไรนะ โอ้โหย เหรอ ได้เดี๋ยวให้สมคิดเขาโทรหาเพราะตอนนี้เขาตามหลังพี่เล็กอยู่ ใช่เดี๋ยวหิวแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะไปหาอะไรกิน
อ่ะจอดเดี๋ยวมันหลง